สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมมาเล่นเกม FIFA Online สี่ นะครับ โชว์ วันนี้มาโชว์เหนือกับการไต่ rank นะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ rank Semi Pro นะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นแบบ full team เอ ซี มิลาน นะครับ full team เอ ซี มิลานกัน จัดไปเลย กดไป ไม่ต้องรีรอ เจอ น่าจะเจอ full team นี่ปะวะ full team บาซ่าเนี่ย จัดไป เราจะเอาเสื้อลิเวอร์พูลนะฮะ แต่ว่าเราเล่น full team บาเยิร์น
Nope.
นายไม่ต่อเวลาจริงเหรอ นายคิดว่านายจะสยบเราได้งั้นเหรอ มาดิ ครับผมเป็น full team นั่นเองเออ full team บาซ่า จัดไปดิ เรากลัวที่ไหนอะ แล้วเข้ามาในสนามแล้ว
เกมสำคัญในวันนี้นะครับ เรายินดีต้อนรับทุกท่านมาที่สนามแอนฟิลด์ครับ รังของทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลครับหนึ่งในสโมสรที่มีแฟนๆในเมืองไทยเรามากที่สุดนะครับ
เลยมา
วันนี้ครับคุณอดิศรพึ่งยาและผมสาธิตปรีกุลนะครับพร้อมที่จะนำทุกท่านไปชมเกมที่
ไป ปิโล ส่งไป เฮ้ย
น่าจะรับประกันความสนุกตื่นเต้นแน่นอนครับ
โอ้โอ้ ไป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  เปิดไป
บอลถูกโยนเข้ามาแล้วครับ
นี่แหละ โอ
โอ้ลุ้นประตูเลยเลยครับ
้ สุดยอดครับ
ยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับ
ลูกนี้โรนัลโดนะครับ เป็นคนยิงเข้าไปแล้ว โดยการ แอสซิสต์โดยเดวิดเบคแฮม ลูกนี้เป็นลูกที่สุดยอดมาก
ดูนะครับเกมเริ่มมาได้เพียงแค่ไม่เท่าไหร่เท่านั้นครับมีประตูแรกเกิดขึ้นในเกมนี้แล้วนะครับบอลผ่านมือผู้รักษาประตูเข้าไปตรงตาข่ายเลย
เป็นลูกที่สวยงาม มากๆ ปึ๊บปึ๊บ
ไม่ใช่แค่จังหวะการหม่งที่มีคุณภาพนะครับ แต่ผมดูจังหวะการเคลื่อนที่นะครับ ที่จะหาจุดที่จะหม่งครับ
เฮ้ย เฮ้ย
อันนี้แหละยอดเยี่ยม
อย่า เฮ้ยมาแล้วอ่ะเฮ้ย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 ไม่ได้หรอกน้อง
นี่ครับเขาเอาชนะฝั่งตรงข้ามได้เป็นอย่างดีครับ
ไม่ได้หรอกน้อง เรามาโชว์เหนือให้ คุณผู้ชมดูนี่ไงอ่ะโอ้โห
ต้องบอกว่าทักษะเยี่ยมเลย
ไปดิอีบ้า เฮ้ยล็อกไปดิที นี่นี่โชว์เหนือไปหนึ่งที ปัดคำโค้งไปหนึ่งที ยิงอีกรอบสี่รอบต่อโอ้
โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ
ล้ำหน้าโอ้โห ทำไมกันนะ
มองยากจริงๆนะครับว่าฝ่ายไหนเป็นฝ่ายทำออกครับดูทีแรก
ล้ำหน้าได้ไงอ่ะ อืม
จอร์ดี้อัลบา
บังไว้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 มามา
ซัวเรส
เจ็บเจ็บ
ปิเก้
เอาดิ
เดมเบเล่
อย่างน้อยเราก็ได้ลูกหนึ่งแล้ว เฮ้ย จะอยู่ด้วยกันทำไมแล้ว เออ ได้อยู่
ลูกนี้ต้องชมเลยครับว่าเข้าไปสกัดได้เยี่ยมจริงๆครับ
เทโอเปิดไป เออ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
สลาตัน อิบราฮิโมวิช
ปึ๊บ โอ้
โอ้ต้องบอกว่าเขาทำได้เยี่ยมมากนะครับกับการเข้าไปแย่งบอลกลับมาเป็นฝั่งของพวกเขาได้ครับ
โอ้ โดนเบียดไป เสียดอบได้อยู่ เฮ้ย
ปีโล
โอ้ ไม่น่าส่งเลย ไม่ได้อยู่ เออ มาเพคแคม
เอาละครับมีโอกาสที่จะเปิดตวัดเข้าไปแล้วครับ
เฮ้ย มาแล้ว ปึ๊บ
เอาละครับเข้าไปในแดนอันตรายแล้วก็เปิดลูกนี้
เปิดไป โอ้ อีกนิดเดียว
เนย์มาร์
นี่มา โอ้ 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 ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก
จังหวะนี้เข้าสกัดหนักนะครับแต่ก็เป็นการเล่นแบบแฟร์ๆครับเข้าสกัดโดนบอลนะครับลูกออกข้างไป
บังแล้วมา
เมสซี่
เขาส่งไปที่เมสซี่นะ
เซคิโอ
ลิกแย่งเออ ได้อยู่ ได้อยู่
ที่จะเปิดบอลทะลุไปให้ได้นะครับแต่ไม่ผ่านครับไปฉลับกองหลังนิดนึงนะครับก็เลยทำให้เสียบอลไปเลย
ไปซีดอฟวิ่งเข้ามา เฮ้ย สวยมาก
เป็นโอกาสทองของเขาครับ
โอ้
อิบราฮิโมวิช
ยวอลเล่สวยมากครับลูกนี้
ลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
โดย สลาตันอิบราฮิโมวิช แอสซิสต์โดยคาลินเซดอฟ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายประตูของพวกเขามาจากสลาตันอิบราฮิโมวิชและเกมนี้ก็เหมือนเดิมครับ
สุดยอดมาก ลูกนี้วอลเล่สวยมากโอ้โห
ใช่แล้วครับ อิบราฮิโมวิชเวลาเขาฟอร์มใคร
เกกูดอยู่แล้ว เฮ้ย ไม่เฮ้ย
จังหวะ
โอ
ลุยส์ซัวเรสทำได้ครับ
้ง่ายจัง ไม่เป็นไร เรายังดำอยู่ ไม่ได้เลยนะฮะ เมื่อกี้ห้าวจัดอะ ไม่เป็นไร เราต้อง ทำประตูได้อีกเรื่อยๆ ไป
เบ็คแคม
ปึ๊บ ยึบ ยึบ เอาไม่ส่งวะ ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ดูพวกเขารับส่งต่อบอลกันครับแฟนแฟนดูแล้วเพลินตาเลยครับ
เอา นายหลงงั้นเหรอเซรอป ปึ๊บ ปึ๊บ มา โอ้ย
จังหวะนี้พวกเขาเสียบอลไปแล้วครับ
เฮ้ยโอ้โล่งจัด
น่าจะผ่านไปได้นะครับ
โล่งจัดโล่งจัด โอ
เป็นประตูครับ
้ตีเสมอได้เฉยเลยนะ
โอ้ดราม่าจริงๆครับเกมนี้ตามหลังสองลูกครับตอนนี้ตีเสมอได้ครับ
ซัวเรส ไวมากนะ ขนาด
นี่ครับหลังจากที่เขาทำประตูแรกมาได้แล้วนะครับมันก็จะเป็นการเติมกำลังใจให้กับตัวเขาอย่าง
ตัวละครผมตีบวกห้าไปแล้ว ฮึบฮึบ หลงอยู่หลงอยู่
แท้จริงครับและก็นำมาซึ่งประตูที่สองของพวกเขาไปเรียบร้อย
ฮึบโอ้ไม่ได้ เฮ้ย โอ้ เก่งแค่ไหนกันอะมาดิ แต่เราไม่ยอมแพ้หรอกนะ ไม่ไงตอกซะไม่ได้หรอกน้อง อืม
ต้องบอกว่าลูกเล่นแพรวๆจริงๆนะครับนี่เป็นอีกครั้งนะครับที่เขาโชว์ลีลาการตอกส้นให้เห็นครับ
โอ้ ปีเกเหรอ เอ้ย
เอาละครับมีเวลาอีกสองนาทีในช่วงทดเวลานี่ครับ
อืม เมสซี่วะอืมไม่ได้
และเขาก็ยิงเลยครับ
เดี๋ยวไปโดนเฮ้ย
เซฟได้ไม่น่าเชื่อครับ
โอ้ได้อยู่ โอ้หมดเวลาครึ่งแรกแล้วนะ
ผู้ตัดสินเป่า
นี่แหละ
ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมในครึ่งหลังแล้วครับ
โคตรมัน ตีเสมอกันไปอย่างเงี้ยนะเราไม่อยากแบบ
กลับไปที่เดมเบเล่
จอร์ดี้อัลบา
โชว์แบบเก่งคนเดียวเขาก็โชว์บ้างแหละเออ
เนม่าร์
เดี๋ยวเอาจริงก็แหละมา เอ้ย
เมสซี่
ไอ
โอ้เล่นรับส่งต่อบอลกันอย่างนี้อีกฝั่งก็ได้แต่ยืนงงแล้วก็เป็นโอกาสลงส่งของเขาเลยครับ
เฮ้ยหลุดเลี้ยวหลุดอีกเร็ว ไม่ได้หรอก
อันเดรียปีโล อิบราฮิโมวิช
เอาดิ บังให้ปีโลเนี่ย ทำไมตัวเราไม่ขึ้นเลยวะ มึบมึบ ให้หลังก่อนก็ได้ เฮ้ย มาไงเนี่ย
ครับอ่านเกมได้เยี่ยมครับเข้าไปสกัดได้ถูกจังหวะเวลาเลยครับ
ไม่ได้หรอก เปิดอย่างนี้แหละ โอ้ไม่ได้ เฮ้ยซัวเรส ได้อยู่ได้อยู่ ใช่เฮ้ยส่งยังไงล่ะ
เบ็คแฮม
ไป
อิบราฮิโมวิช
เฮ้ยเฮ้ย นี่แหละโอ้
บอลให้เพื่อนไปได้สวยเลยครับ
ได้อยู่ได้อยู่
เบ็คแฮม
และลูกนี้เป็นการเปิดเข้าไปที่
โอ
เลยครับเป็นประตูครับ
้พุ่งมงโคตรสวยครับน้องๆเบคแฮมแอสซิสลูกที่สองแล้ว
ในเกมนี้แล้ว
สลาตันก็เช่นกันนะเป็นลูกที่สองของสลาตันอิบราฮิโมวิชนะ
ต้องยกนิ้วให้
อะไรเบียดอะไร นักเตะผมมันคุณภาพ
เนย์มาร์
เฮ้ย ไอ เออ เฮ้ยโอ้ไม่ได้ เฮ้ยโอ้โอ้โอ้เย
บอลทะลักไปนี่ต่างฝ่ายต่างพยายามที่จะเข้าไปถึงบอลกันให้ได้เลยครับ
เปิดไป โอ้โห ไกลใกล้เกินนะยังไม่สูงพอ
เนย์มาร์
อาจจะมีสิทธิ์ผ่านลูกนี้เข้าไปแล้วครับ
เฮ้ยไม่ผ่านหรอก ไปดิครับ อีบาจะทำ โค้งๆดูโอ
จังหวะนี้ ซลาตันอิบราฮิโม้วิชครับทำได้อย่างยอดเยี่ยมเหลือเชื่ออีกครั้งหนึ่งครับนี่เป็นประตูที่สามของเขาในเกมนี้แล้วนะครับเป็นแฮตทริกฮีโร่แล้วครับอิบราฮิโมวิชนี่คือความสามารถระดับโลกอย่างแท้จริง
เขาทำแฮตทริกได้ครับจังหวะนี้อิบราฮิโมวิช โชว์ปั่นโค้งๆให้ดูอะ อะไร
เอาละครับพวกเขาได้ไปอีกประตูแล้วนะครับอ่า
ต้องรีบกดเล่นล่ะ
เกมนี้ถือว่าสวยหรูเลยครับ
มาเลย
กำลังชิ่งกันอยู่ครับ
เซคิโอ บุสเกต
เฮ้ย มา
เลโอเนล เมสซี่
อะไรเมสซี่เมสซี่ครับเมสซี่ครับ
สลาตัน อิบราฮิโมวิช
โชว์เหนือเป็นหนึ่งที่โอ้ไม่ได้ โอ้ โอ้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 เจ็ดหัวจิ้ม เฮ้ย
และลูกนี้ยิงเลยครับเขายิงลูกนี้ได้เฉียบขาดจริงๆครับแต่บอลมันหลุดออกนอกกรอบไปครับ
เอ้ยเอ้ยรีบไปหรือเปล่ารีบไปหรือเปล่านายอ่ะ นายอ่ะรีบไปหรือเปล่า เนี่ย
เบ็คแคม
สลาตันวิ่งรอแล้ว โอ้ เนี่ย โชว์หน่อยนะโชว์หน่อยนะรู้จักเปล่า
อิบราฮิโมวิช
นะครับมีทั้งเวลาทั้งโอกาสครับสามารถเปิดเข้าไปได้แล้ว
โอ้ เรียกว่าเปิดแรง เอ้ย
เดมเบเล่
อะไรอะไรไม่ได้หรอกจะเทิร์นอะไร โอ้ไม่น่ากดวิ่งเลยฮะนี่
เมสซี่
เอ้ยแปดสิบหกนาทีแล้ว
ซัวเรส
ยังไงเราก็ชนะนะฮะตาเนี้ย ปึ๊บ
ปิโล
เอ้ยโอ้ เอาดิ
เซดอฟ
เอาละครับตอนนี้เหลือเวลาเพียงแค่สองนาทีนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าผู้ตัดสินจะทดเวลามากน้อยแค่ไหน
เฮ้ย ปั่นโค้งตรงนี้ได้ไหม
ไปได้เยี่ยมเลยครับลูกนี้
ไม่ได้วะ
เซคิโอ
โอ้ เออชนะแล้วฮะ นี่แหละครับจัดทีมโฮทีมมิลานแบบ ค่อยหัวเราะเท่าไหร่นะแต่ว่าวันนี้สนุกมากนะตีกันไปตีกันมาสนุกดีแต่ว่า วันนี้คือ Man of the Match ของ ลีกนี้ ของแมตช์นี้นะนั่นก็คือสลาตัน อิบราฮิโมวิชที่สามารถทำ แฮตทริกฮีโร่ นี่คือความสามารถ ของสลาตัน อิบราฮิโมวิชของระดับโลกอย่างแท้จริง วันนี้ก็จบกันแล้วครับสำหรับแมตช์นี้ขอขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีสวัสดีครับ